วันไหนฉันคงขาดใจ และไม่รู้
คุณพ่อคิดว่าแนนจะฆ่าคนได้จริงๆเหรอคะแนนเป็นลูกของคุณพ่อนะ
แค่นี้มันยังไม่ถึงเศษเสี้ยวความเจ็บที่แกทำไว้กับยายมนหรอกนะ คนอย่างแกน่ะมันสมควรตายมากกว่า
ฉันไม่ต้องการคำขอโทษจากคนหลอกลวง
แต่ผมไม่เคยหลอกลวงคุณเลยนะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะคุณผู้ชมอยู่กับรายการเปิดกองวิก3ค่ะเรามาคุยกันถึงเบื้องหลังละครกุหลาบร้ายกลายรักเมื่อสักครู่คุยกับผู้จัดกันไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็ต้องเมาส์กับพระเอกกับนางเอกสักนิดหนึ่งมันนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะน้องเกรซและน้องแมทสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีครับ
เจอกันครั้งแรกไหมเนี่ย
อะไรนะฮะ
ครั้งแรกค่ะ
เล่นกันครั้งแรกไหม
เล่นกันครั้งแรกครับเป็นละครเรื่องแรกที่ได้เล่นกับเขา
ใช่ค่ะ
นะ ห้อยเล่นดีไหมห้อยอ่ะ
เขาก็
อุ๊ย
ใครฮะห้อย
รู้ด้วยอ่ะ
แหมไม่รู้ได้ยังไงอะเรียกเขาบ่อยขนาดนี้
เขาทำไมเขาชื่อห้อยล่ะ
เพราะว่าเวลาเขาฉากอารมณ์เขาจะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือมันเป็นบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาที่เรา
มันเป็นทุกฉากทุกครั้ง
ไหนลองเครียดดิเครียดดิไหมไอ้เครียดเครียดดิเครียดเครียดเวลามันจะเครียด
ตอนนี้เหรอฮะตอน
เออเลิกเอาด้วยเครียด
นี้ยากนะฮะ
นี่ขนาดอารมณ์ดีก็เริ่มห้อยลงมาแล้วนะ
ห้อยลงมาแล้ว
อ๋อแต่ถ้าสมมติว่า
พี่สังเกตไง
โอ้โหไม่ต้องสังเกตหรอกค่ะ อ่ะครั้งนี้ทั้งสองคนร่วมงานกันครั้งแรก
อืม ครับ
เอาจริงเลยนะ
ครับผม
เจอหน้าผู้หญิงหน้าฝรั่งคนนี้รู้สึกไง
จริงๆเลยตอนแรกเนี่ยผมถามเพื่อนๆก่อนที่เคยร่วมงานเขาอะไรเงี้ยบอกว่า
ต้องสืบต้องสืบ
ใช่ใช่เราต้องถามก่อนบอกว่าเฮ้ยแมทเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย
เขากลัวเขากลัว
มีคนบอกมาว่าเฮ้ยแมทโอเคทำงานง่ายแต่เป็นคนพูดตรงนุ้ย
เออ
เฮ้ยพูดตรงเฮ้ยโอเคก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วก็ธรรมดาอะไรเงี้ย
ห้อยอย่างนี้
พอเจอ เจอกันช่วงแรกๆครับตอนที่ยังไม่ค่อยสนิทกันอะ เฮ้ยแกเล่นดีๆหน่อยดิ
นี่ ตอนนั้นยังไม่สนิทกัน
ตอนนั้นยังไม่สนิทกันเท่าไหร่แต่ว่าตอนนั้นก็อ๋อโอเคเข้าใจแล้วแต่ว่าพอเริ่มถ่ายไปแล้วก็เริ่มสนิทกันแล้วก็เข้าใจแล้วว่าเขาเป็นคนตลก
อย่าไปโดนตัวเขาอย่า
อ๋อ
แฟนเฟิร์นเขาว่า
อ๋อ เขาเป็นมีความเป็นตัวของตัวเองสูงครับแล้วก็เป็นคนที่ตลกอ่ะเออเป็นนางเอกตลกอ่ะ
จบปะ
ได้นะจริงๆ
ใช่ใช่ครับ
เธอควรไปเล่นแบบ โก๊ะกังอะไรอย่างเงี้ยเธอเป็นแนวนั้นด้วย
โก๊ะกัง
โอ้ให้หนูแบบดีๆมั่งเป็นคุณหนูอยู่ในแอร์
อืม
สบายๆบ้าง
คุณเจอเขาครั้งแรกเป็นไง
ดำมาแบบ
ว้า แรงอะแมทดำมันผิดตรงไหนวะ
โอ๊ยไม่ใช่พี่กาลักก็แบบ
แม่มันผิดตรงไหน
ดู
น้ำผึ้ง
พี่กาลา
เรียกพี่
ไง
พี่กาลา
ดูเรียกพี่กาละ
พี่กาลา
เรียกอย่างนี้ตลอด
ก็แบบน้ำผึ้งไงแต่แบบโอ๊ย
ไม่หรอกแม่งขาวเกินไง
เออ
ขาวแบบปกติเขาก็จะขาวในที่มีระดับแบบว่าขาวกำลังพอดีแต่นี่ก็เออนี่ก็ขาวเกินอะไรอย่างงี้
เลเวลเกิน ใช่พวกเราปกติ
ก็มีอุปสรรคบ้างเล็กน้อยในการจัดไฟอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เหรอจริงว่าเวลาจัดไฟมี
ใช่ฮะ มีบ้างฮะ
ไม่น้อยค่ะไม่น้อยไฟนี่ล้นหมดตู้
แต่ผมชินแล้วฮะ
เหรอ
ผมชินแล้ว
แบบมองเข้าไปอุ๊ย นี่ลืมเอามาหรือเปล่าเนี่ยอุ๊ย
ไม่ บางทีต้องมีโฟมไงบางที
ใส่แบบสุดๆ
โอเคงั้นเราผ่านเรื่องนี้ไปก่อนแล้วกัน
อ่ะพอได้มาเจอกันครั้งแรกคนนี้นั่นนี้คนนี้ดำนอกจากดำแล้วมันรู้สึกอะไรกับเขาอีกไหมนอกจากเนี้ยเรื่องเนี้ย
ก็
น่ารัก
น่ารักผู้ชายคนนี้
โอ้ ย
นะ
แบบอุ๊ยทำไมยิ้มเขาเป็นคนยิ้มมีเสน่ห์จริงๆ
ขอบคุณครับ
คือตอนแรกแบบเจอบ่อยค่ะเจอที่ช่องหรือเจอที่แบบงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะบ่อยแต่ว่าพอแบบมาเจอที่กองครั้งแรกสนิทกันเงี้ย
อืมเจอตามงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังไม่คุยกันเนาะ
เออ
ยังไม่ค่อยคุยกัน
ไม่คุย
แหมมันก็ต้อง
ช่วงแรก
แล้วก็ใช่แมทก็รู้จัก
เก๊กๆเก่งๆหน่อย
ๆมันจะเกรงมากกว่าแล้วแบบมีความเกรงใจอะไรอย่างเงี้ย
คนที่เขาไปถาม แมทก็รู้จักไปถามพี่ป๊อกใช่ไหม
เออเออ
ใช่ใช่
เออ
ว่าแบบเป็นไงพี่ป๊อกก็โทรมาเฮ้ยเนี่ยแมทเกตถามว่าแมทเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแมทก็
ใช่
อืม
รู้แล้วไปสืบมาไงเราก็เลยแบบเก๊กใส่ไงแบบทำให้แบบ
อ่า เออ นิดนึงนิด
นิด
นะ
นึง
นึง
เขามีของครับคนเนี้ย
เหรอดีไหมของเขาดีไหมดีนะดีนะ
ใช่ ดีดีครับดีครับเขาเป็นคนที่มีธรรมชาติในการแสดงค่อนข้างสูง
โอ้โห
อ่า
ใช่
เนี่ยชมกันใหญ่แต่ก่อนเข้าน้ำตีกันแหลกเลยคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยว เคลียร์กันข้างหลัง
แต่ว่าในเรื่องคุณเนี่ยคุณก็ไม่ได้รักกันดูจิจ๊ะอะไรกันอย่างนี้นี่ในเรื่องคุณนี่คุณแอบหยิกกัดหูกัดหัวอะไรกันเละเทะเลยไม่ใช่เหรอ
อืม อยู่บ่อยๆเลยครับในเรื่อง
เออ ในเรื่องมันเป็นยังไงบ้างพระเอกนางเอกคู่เนี้ย
ทุกครั้งที่เข้า
จะค่อนข้างที่จะแบบเปิดมาด้วยความแบบบาดหมางกัน
เออ
มากๆเลยตอนเริ่มต้นเพราะว่าแบบ
เออ
มีปมกัน
อ่า
เขา มากลั่นแกล้งน้องสาวผมซึ่ง
อ่า
อืม
ผมก็เป็นคนที่รักน้องสาวตัวเองมากอะไรเงี้ยฮะ
อืมอืมอืม
แล้วแบบเราก็แบบเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ทำตัวไม่มีเหตุผลนะ
อ่า
อืม
คือเขาเป็นเด็กอะเราต้องเหมือนกับว่า สั่งสอนเขาอะไรเงี้ยด้วยวิธีต่างๆนานาที่ผมเชื่อว่าละครเรื่องอื่นอาจจะไม่มีแบบนี้
น่า อ่าแต่เราก็ตอบโต้เขาอย่างสาสม
นี่ ตอบค่ะ
เออ
ตอบโต้ตลอด
ทำอะไรบ้างคุณทำอะไรกับพระเอกบ้างคะ
ทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกัดหู
อ่า อ่า
กัดหู
ไม่ว่าจะเป็น
ถีบด้วยส้นสูง
ที่
โห
ส้นเข็ม
ใช่เออแล้ว
แล้วมันโดนจริงอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่พี่แม่แล้วแบบ
ก็มีโดนจริง
ทุกครั้งที่เข้าอย่างเงี้ยคือแบบจะเป๊ะตลอดเลยเนอะคิวแบบมันมีครั้งหนึ่งที่ว่าเกตต้องแบกแมทขึ้นบ่าค่ะ
ใช่ฮะ
เออเออ
แล้วแมทต้องเอากระเป๋าแบบตลบไปตีหัวเขา
อ่า ใช่
เออเออ
แล้วมันก็ป้องแบบจริงๆอ่ะ
ซึ่งมันเป็นท่าที่ค่อนข้างฝืนเหมือนกันแต่แบบ
เออ แต่ชีทำได้
แต่ทำได้
มันแม่นอะ
เออ
แล้วก็ปา กระถางต้นไม้เนาะ
เออ
แม่นทุกดอกแมทก็ยังงงว่าแบบ
มันก็ดีแล้วนี่ไม่งั้นคุณก็จะต้องหลายเทคนะ
ใช่ใช่
ใช่
ใช่ฮะใช่ฮะคือแบบว่าคือเราก็ไม่คิดไงฮะว่าเออมันจะแม่นขนาดนั้นอะไรเงี้ยปุ้งเดียวก็กระถางต้นไม้กระโดนหัวเรา
คะ เออเออ เออแล้วโดนอะไรอีกพวกหยิกกันเหรอ
ก็มีครับมันจะมีกระทบกระทั่งกันตลอดเวลาแบบเวลาเข้าไปในรถแบบว่าที่เราต้องไปดิฟรถอะไรเงี้ย
ตลอด เออเออเออ
ก็จะมีแบบ
จิกหัว
จิกหัว
แย่รูจมูกทำทุกอย่างคือพี่ตุ๊กก็สั่งมาบอกว่าแมทเอาเลยนะแบบได้
อะไรอย่างเงี้ย
เต็มที่
หมดอะทุกอย่าง
ใช่
ทุกรูอ่ะสามารถใส่ได้หมด
แล้วคือ ใช่แล้ว
แย่
ถูกต้อง
ด้วยความที่แบบสนิทแล้วอายุไม่ค่อยห่างกัน
มันเข้าไป
ใช่ครับ
มากอะค่ะพี่แมนนึกออกว่ามันจะกล้าเล่นนิด
อ่าอ่า เออเออ
ใช่ใช่
นึงมันก็เลยสนุก
เออ
ใช่ครับถูก
ได้ข่าวว่าเรื่องนี้คุณร้ายมากคุณไม่ใช่เป็นแบบแก่นเซียวน่ารักแล้วแต่ว่าคุณร้ายมากคุณร้ายใส่ทุกคน
บอกเข้าไป
เออคุณร้ายขนาดไหนคะ
มันร้ายเพราะว่ามันมีแรงกระตุ้นไงจริงๆแล้วเรา
อ่า
อืม
ก็ธรรมดาวัยรุ่น
รักพ่อเรา
รักพ่อมากแล้วก็คุณแม่เสียชีวิตไปตั้งแต่เด็กอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า เออเออเออ
แล้วถ้าจะมีใครมาแทนที่เนี่ยเราก็โอ้ยไม่ได้จริงๆอันนี้ยอมไม่
เออเออเออ
อืม
ได้จริงๆเราก็เลยแบบทำทุกอย่างแต่ว่าพี่แม่ทุกครั้งที่แบบเราร้ายอย่างเงี้ย มันยากตรงที่แบบมันหลายชั้นอะ
อืมอืมอืม
มันหลายชั้นคือแบบพอเราร้ายเสร็จใช่ไหมในตาเราก็ต้องแบบมีความสงสารอยู่
อืม
อืมอืม
ด้วยอะ โอ้ยเล่นยาก
ร้าย ร้ายและแอบสงสาร
อืม
ใช่คือแบบเหมือนแมท
อืม
อยากอยาก
เรียน acting ใหม่ทุกซีนจริงๆอะค่ะเรื่องเนี้ย
เออ
ตอนแรกอ่านบทหุยมันแม่หุย
ใช่ไหม
แบบ
เออเออ
น่าเล่นพอแบบใครๆถามไงแมทก็บอกตลอดว่าแบบแมทก็อยากเล่นร้ายๆมันแบบพอแมทเป็นคนแบบ
เออ เออเออ
สุดนะ
นะ
มันก็อยากแบบใส่เต็มที่แต่พอมาจริงๆเอ้ย
เออ โอ้ยากนะ
ยากแล้วก็ ใช้พลังเยอะอะค่ะ
คนที่เขาถูกคุณกระทำเนี่ยเขาไหวไหมคะ ไหนคุณน้องสาวคุณที่เล่นในเรื่องน้องเกลเนี่ยนะคะ
สงสาร
อ่าฮะ
เขาไหวไหมคะที่โดนกระทำย่ำยีตลอดเวได้ละค่ะ
อืมคือจริงๆแล้วน้องเกลนี่เขาก็เป็นผู้หญิงอ่อนหวานคนหนึ่งด้วยเรื่องของ
เออเออ
character ของเขาแล้วจะเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยอะฮะ
เออ
จะเป็นพี่ชายมากกว่าที่จะออกตัว
เออ
แล้วสักพักเขาก็มาลงกับพี่เหมือนกันในระดับหนึ่ง
อ๋อแสดงคุณก็โดนทั้งสองด้าน
โดนครับ
อ๋อรับศึกสองทาง
โดนทุกๆด้าน
โดนฮะ
โดนผู้หญิงคนนี้ด้วยโดนน้องสาวตัวเองด้วย
น้องสาวตัวเองจะเป็นคนอ่อนหวานจะมาคอยแบบว่าคือเขาจะแบบเป็นคนขี้สงสารแล้วเขาจะ
เออ
เหมือนขนาดทั้งที่โดนคนนี้แบบรังแกแล้วอ่ะ
เออเออ
ก็ยังเหมือนกับแบบว่า ไม่ปล่อยเขาเถอะอะไรประมาณ
ปล่อยเขาเถอะ
อืม
นั้นเพราะว่ารักพ่อของแมทอะไรเงี้ย
อืม เออ อู้ตายแล้ว
มีเรานี่แหละเดือดร้อน
แต่ที่น่าสงสารที่สุดคือพี่เจน
เออ เหรอ
ใช่ใช่ครับ
อ้าวเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวค่อยมาเมาส์เขาเลยทีเดียวไหมล่ะและที่
อืม
ได้
สำคัญสาวน้อยที่น่าสงสารคนนั้นเดี๋ยวต้องมาคุยกันละว่ายังไงโดนกระทำย่ำยีขนาดนั้นแต่ในบทอาจจะแบบอุ้ยอย่าไปทำอะไรเขาเลยแล้วในใจจริงๆเธออาจจะพูดว่าอะไรอาจจะไม่ใช่พูดอย่างนี้ก็ได้
ใช่
ความจริงแล้วหนูก็อยากจะตบเป็นเหลือเกินค่ะคุณพี่
เออ
น่าสงสารจริงหรือเปล่าน้องคนนี้โดนกระทำย่ำยีขนาดไหน
ครับ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอเธอน้องเกลค่ะสักครู่เดียวค่ะ
และไม่รู้จะมีชีวิต
ใช่ไหมมันก็ต้องมีเหวี่ยงบ้าง
ในใจคิดว่าอย่างไร เหวี่ยงบ้าง
ก็ต้องมีเหวี่ยงบ้างแต่ว่าก็ไม่ใช่แบบทุกอย่าง
นะเราไม่ยอมหรอก
มันสนุกมันได้เหวี่ยงมันได้แบบ
มัน ซิลิโคนใช่ปะ
เด็กพวกนี้อะไรอ่ะชอบความรุนแรงเหรอ
อยู่ นานๆตื่นมาวันไหนไม่เจอกับเธอ